เรากลับมาป่านี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะจำดอกไอ้นี่ลูกไอ้นี่ได้เปล่าเนี่ย นี่อะไรโอลิฟนะป้าอ้อยลืมแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยเขียนให้ละกันเนาะ มันมีบางต้นที่ ร่วงไปจนหมดแล้วนะคะแต่บางต้นก็เพิ่งจะออกเหมือนต้นนี้สวยไหม ดอกไม้ป่า สีเหลืองสวยงาม เป็นช่วงฤดูกาลของดอกอันนี้นะคะ ไปที่ป่าไหนหรือว่าขับรถมาตามรายทางก็จะเห็นดอกเขาออกกันอย่างสะพรั่งทีเดียวค่ะลูกลูกสนนะคะที่มีคนเขาเก็บไปขายกันเนี่ยก็จะมีสนหลายชนิดมากเลยในป่านะคะ แต่ว่าที่ป้าอ้อยเห็นคนเขานิยมก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะเจออีกเรื่อยๆนะคะ เจอแล้วลูกเขาก็คล้ายๆกับที่ป้าอ้อยเก็บเมื่อกี้นี่แหละ เดี๋ยวจะมีแบบอยู่กันเป็นพวงๆด้วยนะอุ้ย นี่ เมื่อก่อนป้าอ้อยเห็นแล้วก็เก็บนะคะแล้วยังมีแบบต้นสนที่เวลาไปสนามกอล์ฟมันก็จะมีอีกอย่างนะ ต้นสนที่เวลาไปสนามกอล์ฟมันจะเป็นลูกฝักๆยาวๆรูปร่างประหลาดประหลาด เป็นเหมือนถั่วเหมือนมะเขือนะแต่ว่า มันจะเป็นเกล็ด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 นะคะ ลูกมันที่ป้าอ้อยบอกว่าเป็นพวงเนี่ย เออ เออต้นนี้นะคะต้นนี้ลูกมันจะออกเป็นพวงๆอย่างนี้นะคะไม่รู้ มันก็เหมือนกันนะแต่ละต้นมันก็เหมือนกันป้าอ้อยมองต้นมันแล้วนะใบมันแล้วก็เหมือนกันนะ แต่มันอาจจะเป็นว่า เออไม่รู้บอกไม่ถูกว่าป้าอ้อยคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่า เนี่ย เห็นไหมถ้าเป็นต้นตรงนี้นะมันจะนี่ ออก มันจะออกไปฝักเป็นก้อนๆอย่างนี้หมดเลยมันจะมีคู่หมดนี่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  มันตกมาอยู่นี่นี่นะคะคือต้นของมันค่ะใบมันก็จำต้นนี้ได้ไหมอะป้าอ้อยบอกว่ามันสวยมากเลยป้าอ้อยชอบดูดิ มันมีดอกเล็กๆด้วยนะคะนี่ แล้วก็มันน่าจะเป็นไม้ประดับบ้านได้อย่างดีแต่ป้าอ้อยก็ไม่เคยเห็นมีใครเขาเอาไปปลูกเนาะ แต่มันสวยนะ รูปร่างของมันใบของมัน ส่วนอันนี้นะคะ เจ้า thistle ค่ะ thistle เจ้าหนามคมมากนะคะที่บ้านป้าอ้อยเยอะเรามาดูต้นสนใกล้ๆกันนะคะสนชนิดนี้นะคะที่ป่านี้นี่ค่ะใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แบบลูกที่ป้าอ้อยเก็บให้ดูเมื่อกี้นะเดี๋ยวป้าอ้อยเจอ ลูกของต้นเนี้ยเขาจะออกมาเป็นพวงๆนะคะเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆแล้วก็พวงๆอันนี้ต้นยังเล็กอยู่ ใบก็จะเป็นแบบยาวๆอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะ ป่าสนเป็นป่าที่สวยมากป้าอ้อยเคยไปซีแอตเทิลนะคะซีแอตเทิลนี่ก็ เป็นป่าสนนะเมืองที่ป้าอ้อยไปนะเป็นป่าสนแล้วต้นสนก็จะใหญ่มากอายุเป็นร้อยปีนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยต้นสนเหล่านี้เนี่ยอายุน่าจะยังไม่เยอะนะคะ ป้าอ้อยเจออันนี้มันตกอยู่นะคะเหมือนไม้กวาดไหม มันเหมือนไม้กวาดเนาะแล้วนี่นะคะข้างในลูกมัน มันมีลูกอยู่ข้างในด้วย นี่ค่ะ ลูกมันที่ร่วงลงมาแหละ ตึ้ง ตึ้งตึ้งมันว่ามันเหมือนว่ามันจะไม่บานมากอ่ะ เนี่ยเห็นปะ มันจะไม่ไม่บานมากเหมือนอันนี้เออมันก็คล้ายๆกันเนาะ เนี่ยมันจะอยู่เป็นพวงๆอย่างเงี้ยสวยดี เนาะเป็นพวงๆก็สวยดีเนาะ เข้าท่า มาคราวนี้นะคะก็ได้เจอนะคะใบเมเปิลเนี่ยสีสวยๆเห็นไหมคะเริ่มร่วงหล่นลงมาแล้วนะคะ คือบนต้นเองเนี่ยมันก็ยังมองไม่เห็นสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็จะเห็นบ้างแล้วนะคะว่าใบเมเปิลเนี่ยเริ่มทยอยเปลี่ยนสีนะคะมันเป็นสัญญาณบอกแล้วนะคะว่า ฤดู fall นะคะ fall หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะเริ่มแล้วนะคะก่อนที่มันจะร่วงมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆกันแล้วก็ค่อยๆร่วงลงมานะคะเดี๋ยวเราก็ไว้ได้ชื่นชมกับใบไม้สวยๆกันนะคะ ในป่าเริ่มมีใบไม้ร่วงแล้วนะคะ คือคือเขาเองเนี่ยบางต้นเนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยนสีนะ บางต้นเนี่ยเขาก็มีใบที่ร่วงลงมาเลย แต่บางต้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีก่อนที่จะร่วงหล่นลงสู่พื้นดินนะคะ แล้วก็เพื่อนก็เห็นใช่ไหม เวลาที่ทั้งป่านะคะ ทั้งป่าเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะคะ มันจะงดงามแค่ไหนค่ะ อ้อยจะชวนเพื่อนๆมาดูนี่ มาลูมาริวันนา มันเกิดในป่า ไม่ใช่หรอก ต้นอะไรไม่รู้ แต่มันคล้ายกันมากเลย
It looks like marijuana. You get that over.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ป่าที่นี่ Spearhead มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างทีเดียว ป้าอ้อยขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่แวะเข้ามา ไปเที่ยวป่าด้วยกันกับป้าอ้อย และหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปอีก สำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ แล้วจะพาไปเที่ยวป่าอีก สวัสดีค่ะ.